สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาเจอรถ ดีแมก ปี สองพันยี่สิบสอง ใส่ล้อ สิบสี่ ใส่ได้นะครับ ก็มีการดัดแปลงกันนิดหน่อย นี่ฮะ เอ็กซ์ ซี ดี เจ็ดห้า สองสองห้า เจ็ดห้า ขอบสิบสี่ นะครับ เป็นขอบสิบสี่ เนาะ ส่วนใหญ่ที่เขาใส่กันไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้ดัดแปลงนะครับ เพราะว่าจานเบรกรุ่นนี้เขาใหญ่นะฮะ แต่คันนี้เขาดัดแปลงมาก็คือนำกระทะเนี่ยเอาไปล้างนะครับ ก็เหมือนล้างขอบออกนิดนึง ช่วงนี้นะครับ ช่วงด้านใน แล้วก็ล้างจานเบรกนิดนึงนะครับ มันจะพอดีพอดีเลยแบบดูดิ มันจะสนิทมากเลย สนิทแบบพอดีพอดีเลย ก็ต้องบอกว่า เออ สวยดีเหมือนกันนะฮะ รถคอกเดี๋ยวนี้เขาก็ต้องประหยัดแล้วแหละนะครับ คือถ้าเราบรรทุกของไม่หนักเนี่ยนะฮะ เราก็สามารถที่จะใส่ล้อ สิบสี่ ได้ แล้วก็บางคนก็บอกว่าล้อ สิบสี่ มันสวยมันเล็กนะครับ คันนี้เขาบรรทุกน้ำหนักไม่เยอะนะครับ สามตันกว่าๆนะฮะ จะให้ดูครับ ดูทรง ล้อ สิบสี่ ก็สวย แล้วก็ประหยัดเรื่องยางได้อีกนะฮะ ราคายางแพง น้ำมันก็แพง ใส่ได้ครับ คันนี้บรรทุกของ สามตันกว่านะฮะ จะให้ดูทรงแหนบเขานะครับ เนี่ยเขามีการเจาะย้ายหูแหนบหน้าขึ้นไปนิดนึงนะครับ ประมาณหนึ่งนิ้วนะ ทรงกำลังสวยเลย เซ็ตรถคันนี้สวยมากนะครับ เจ้าของก็ชอบแบบนี้ครับ ล้อ สิบสี่ ใส่ได้ ผมก็เพิ่งเห็นคันแรกเหมือนกันนะเนี่ย ที่แรกก็คิดว่าใส่ไม่ได้ จริงๆแล้วถ้า กระทะอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ย บางครั้งถ้าเราแปลงกระทะไม่ได้ หรือว่าดัดแปลงกระทะไม่ได้ มันก็ใส่ไม่ได้นะครับ แต่คันนี้เขาสามารถที่จะล้างนะฮะ ล้างตรงขอบกระทะออกได้ แล้วก็ล้างจานเบรกนิดนึงได้นะครับ ก็เท่ากับว่า คือพูดง่ายๆเลยว่ามันก็ใส่ได้พอดีแบบเป๊ะเลยอะดูเลย เป๊ะเลยไหมฮะ สนิทเป๊ะเลย <laughs> เออ ก็ดีนะครับนะฮะ เราก็สามารถที่จะประหยัดค่ายางลงมาได้อีกนิดนึง เพราะว่ายาง สิบห้า ก็แพงกว่ายาง สิบสี่ อยู่แล้วเนาะ คันนี้บรรทุกของมา สามตันกว่า จะให้ดูทรง จะให้ดูทรงครับ แหม เดินชนต้นไม้เลย นี่ เป็นไงล่ะ แล้วก็ขอบล้อหลัง สิบสี่ ด้วยนะ แจ๋วเลยครับ เห็นไหมฮะ สวยครับ ใส่ได้นะฮะ ดัดแปลงกระทะแล้วก็ ล้างจานเบรกออกนิดนึง ก็คือล้างทั้งกระทะแล้วก็ล้างจานเบรกเลยแหละ มันจะใส่ได้พอดีพอดีเลย ขอบสิบสี่ครับ อ่ะ ลองทำกันดูเนาะ